ทริปนี้เที่ยวสุดตัวและวงในไลน์แมนไปเที่ยวกันที่พัทยาครับ มีที่เที่ยวเปิดใหม่ที่พักใหม่ๆอัปเดตกันเยอะเลย คน the gang สาวๆไปกันเป็น สิบ คนครับ จะมีอะไรเด็ดๆบ้างไปดู vlog การเที่ยวพัทยา สอง วัน หนึ่ง คืนกับผมเซมเที่ยวสุดตัวครับ
โอเคครับผมวันทริปนี้นะครับผมเรามาที่พัทยากัน สอง วัน หนึ่ง คืนนะครับโอ้โหพาแบบเพื่อนๆเช้าๆในในแก๊งนะครับมากันเพียบเลยนะครับและที่แรกก่อนที่เราจะไปเข้าที่พักนะครับเราก็จะมาที่ Fairy Sweet Village นะครับก็เป็นคาเฟ่ที่แบบว่ามีตั๋วเข้าไปข้างในด้วยนะครับมีจุดถ่ายรูปเยอะแยะเลย แล้วก็เห็นเขาว่าเป็นม้าหมุนนะครับที่มีที่เดียวในพัทยาเลยนะครับ
ที่ Fairy Sweet Village เนี่ยตกแต่งเป็นเหมือนหมู่บ้านขนมหวานครับ จะมีบ้านเป็นหลังๆ และแต่ละหลังเนี่ยก็จะตกแต่งโทนสีชมพูฟ้าหวานแหววน่ารักน่ารักเหมาะกับวัยใสอย่างพวกเรามากเลยครับ
ใส่อะไรเหรอใส่ใส่ของกินอยู่ใส่
ของกินอยู่นี่เลยครับเขามีเค้กมีขนมหวานเครื่องดื่มคอยให้บริการค่าเข้าเนี่ยก็สามารถนำมาเป็นส่วนลดสำหรับอาหารและเครื่องดื่มได้ด้วยครับไฮไลท์ของที่เนี่ยก็คือม้าหมุนที่มีเพียงที่เดียวในพัทยาตัวนี้ครับใครชอบถ่ายรูปเนี่ยอยู่ยาวๆได้เลยครับมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมากๆ
ไอ้เฮียผมเปิดเถอะ
ตามหาแหวนอีกแล้ว ยาปลูกผมต้องเข้าแล้วอ่ะคลิปเนี้ย
ไลโอ ไลโอพี่หนุ่มขอไลโอพี่หนุ่ม ลมนะ ได้
อีเนอร์แอคมาโน่นแอคมาอลิสครับ bye bye อามา โอ้ขายของ อามินขายของ ดินมา นี่มาโอเคนี่พันห้านี่เท่าไหร่พันห้าอันเนี้ยแปดร้อย แปดร้อยรวมค่าห้อง
เขายังมีส่วนต่อเติมอีกเพียบเลยนะครับ ถือเป็นที่เที่ยวเปิดใหม่ใจกลางพัทยาเลยครับ และจากนั้นเราก็ขับรถไปยังที่พักของเราในวันนี้เป็นบ้านพักพูลวิลล่าเปิดใหม่หลังโรงพยาบาลกรุงเทพนี่เองครับ ผมมารีวิวเป็นเจ้าแรก ๆ เลยนะครับ ที่เนี่ยชื่อว่า Big Alice Villa by Swiss Stay พัทยาครับ ด้านในห้องเนี่ยสะอาดสะอ้านดีครับ มีห้องสอง type คือแบบ หนึ่ง เตียงนอนและแบบ สอง เตียงนอนครับ ทุกอย่างในนี้คือใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ ในห้องนี่มีความหรูหราแล้วก็มีความโมเดิร์นครับ
ดูดิมีอะไรกินมั้ง
ไม่มีอ่ะโอ้ยดูกดละข้อ
โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ที่พักแล้วนะครับ อันนี้ก็จะตั้งอยู่ตรงข้างหลังโรงพยาบาลกรุงเทพเลยนะครับ เออ เป็นที่แบบค่อนข้างส่วนตัวนะ มันเป็นเหมือนเป็นซอยตันแล้วเราก็อยู่สุดซอย ก็คือจะไม่มีใครแบบว่าเข้ามาเข้าๆออกๆอะไร มีแต่พวกเราเท่านั้นเลยนะครับ ห้องพักของที่นี่นะครับ คือนอนได้ สี่สิบ คนเลยสูงสุด เพราะว่ามันมีประมาณ ยี่สิบ เตียงใหญ่อะเออ ก็คูณ สอง เป็น สี่สิบ นะครับ แล้วก็มีทั้งห้องพักเดี่ยวห้องพักคู่นะอะไรเงี้ย เออ ข้างในก็เออตกแต่งหรูหราดีครับ แล้วก็ข้างนอกนะก็จะเป็นเออสระน้ำนะครับ รูปแบบหินอ่อนด้วยนะ ข้างหลังผมเนี่ยโอ้โหกว้างมากนะครับ แล้วก็มีส่วนของสไลเดอร์นะ เออ เป็นแบบโค้งๆนะครับ เออ ยาวประมาณ สิบสี่ เมตรได้นะครับตรงกลางก็จะมีพวกโต๊ะพูลนะฮะ แล้วก็มีคาราโอเกะด้วยนะครับ ดูแล้วก็เออ มีมุมถ่ายรูปสวยๆนะ ตรงสระน้ำหินอ่อนเนี่ย เออ มันแบบดูแบบเออหรูหราดี ที่ผมสำรวจมานี่คือโอ้โห เรื่องความบันเทิงนี่คือยิ่งกว่าพระรามเก้าคาเฟ่นะครับผมที่นี่
Oh my, you got that hotter than a summertime in July time magic, and I got to have it. I got to say it again. Oh my, you got that hotter than a summertime in July time magic, and I got to have it. Oh baby, I got to have you, darling. Oh, I got to say it again. I don't get up to have you, darling. Oh, I got to have you like some sugar in my
เล่นน้ำกันสนุกสนานบันเทิงเริงใจมากๆครับ หลังจากเล่นน้ำกันเสร็จก็เลยต้องมาทำอาหารกินกันซะหน่อยเป็นธรรมเนียมพูลวิลล่าครับ ผมก็สั่งกุ้งสั่งปลาหมึกมาย่างเป็นดินเนอร์ในวันนี้ครับ ซึ่งพอตกเย็นๆก็เพิ่งรู้นะครับว่าพูลวิลล่าแห่งนี้เขาก็จะมีกิมมิคเล็กๆนะครับก็คือเอารีโมทเนี่ยมาเปลี่ยนไฟในสระน้ำได้ด้วยครับมีตาข่ายและที่วางแก้วตรงสระน้ำเลยและข้างๆก็จะมีบาร์หินอ่อนไว้นั่งชิลๆเมาส์มอยทำเครื่องดื่มชนแก้วกันครับด้านบนเนี่ยก็จะเป็นโต๊ะพูลให้เล่นพร้อมกับไฟที่สามารถปรับให้เป็นสไตล์นีออนได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ถือเป็นกิมมิคที่ทำให้บ้านหลังนี้เจ๋งมากๆครับ
สนุกมากนะครับ ข้างบนคือมีคาราโอเกะนะฮะมีโต๊ะพูลแล้วก็มีไอตัวปาเป้าอ่ะเออมันแบบตัวปาเป้านี่คือตัวดีเลยนะทำทำให้เวลามีกิจกรรมตรงนี้ทำให้แบบคนมารุมกันเยอะอะคือสมมติเป็นโต๊ะพูลเนี่ยบางคนเขาก็เล่นพูลไม่เป็นใช่ไหมบางคนก็แก่บางคนก็แบบเล่นไม่เก่งอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้มีกิจกรรมร่วมกันร้องคาราโอเกะก็เหมือนกันคือบางคนก็ร้องคาราโอเกะไม่เป็นบางคนก็นั่งเฉยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าปาเป้าเนี่ยคือทุกคนมันปาได้เหมือนกันหมดแบบใช้ความแม่นยำอะไรเงี้ยเออผมว่าเครื่องปาเป้านี่แบบเออดีมากอะผู้ใหญ่ก็เล่นได้สนุกมากครับ
หมอกจางจางระควัน คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้ อยากจะถามดู ว่าเธอเป็นยิ่งหมอกหรือควัน หมอกช่างงดงามระทำให้เยือกเย็น แสนที่เย็นสบายในยามเช้า ถ้าเป็นควันไฟ ถึงจะบางเบาหากเข้าในตาเราก็คงจะทำให้เสียน้ำตาเธอเป็นอย่างไรฉันอยากรู้ เพราะฉันดูเธอไม่ออก ยังคงไม่เข้าใจ บางทีเธอเป็นฉันหมอกขาว แล้วบางคราวเธอเป็นเหมือนควัน ฉันนั้นชักไม่มั่นใจ เพราะถ้าฉันต้องเสี่ยงกับควันไฟ จะเตรียมตัวและเตรียมใจ ถอนตัว เพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา
หลังจากที่เมื่อวานนะครับนอนมาวันหนึ่งนะครับเออเพื่อนๆก็ฟังฟังเสียงเพื่อนๆนะเพื่อนๆก็ชอบนะครับคือที่พักที่นี่เขาจะมีรายละเอียด detail บางอย่างเออเป็นพวกแบบพวกไฟซ่อนนะครับมีแบบเป็น partition บนหัวเตียงเนี่ยเออแล้วก็เตียงเขาก็ทำได้หนามากเวลานอนก็คือนอนสบาย ไม่ใช่แบบว่าเป็นฟูกเล็กๆนะครับกระจกก็ใหญ่แล้วก็เรื่องของเสียงอ่ะมันมีเป็นเหมือนที่กั้นอ่ะเออทำให้ข้างนอกน่ะก็ไม่ได้ยินเสียงเราแล้วเราเองก็ไม่ได้ยินเสียงข้างนอกครับพูลวิลล่าเนี่ยจะอยู่หลังโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับและโรงพยาบาลกรุงเทพก็คือติดกับถนนใหญ่เลยนะเออแต่ว่าไม่มีเสียงถนนเลยไม่มีเสียงรถวิ่งเลยที่ออกมาตรงนี้เนี่ยมีแต่เสียงนกอ่ะโหแบบบรรยากาศดีมากนะครับมากันหลายๆคนนี่คือคุ้มมากเลยครับ
คลิปนี้ขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเราโอฟินผักผลไม้อบกรอบครับ
อันนี้น่าจะเป็นขนุน
ลองสิ โอ้โห มีน้ำลายยืดเล็กน้อยนะครับ
อร่อยไหม อร่อยไหมคะ
เอ้ย
อร่อย
เด็กพูดไม่โกหกเว้ย
อร่อยอร่อยจริง ไม่แข็งบางเจ้าเคยซื้อมากินแล้วแข็ง
เออแข็งมาก
แข็งแบบฟันจะหักเลย
เหม็นหืนมากแล้วเขาบอกว่าไม่แต่งสีไม่ใส่กลิ่นไม่ใส่ผงชูรสแล้วก็
ไม่ใส่วัตถุ
กันเสียโอ้แบบว่า เออสดสะอาด
เด็กกินได้
เออ
ผู้ใหญ่กินดี
นี่เด็กปกติก็ไม่กินผักนี่กินผักใหญ่
อืมอร่อยอ่ะ
มีความเปรี้ยวๆ
คือมันยังคงรสชาติของ
ของผลไม้นั้นอ่ะ
ใช่ใช่
ผักผลไม้นั้น แบรนด์ก็ชื่อโอฟินแบบว่ากินแล้วแบบ
ฟิน
โอฟิน <laughs> สีเหลืองภาษาอังกฤษคือ Yellow อ๋อแล้วถ้ามะม่วงอ่ะ อ๋อเด็กยังเล่นไม่ได้ตับนี้
กินข้าวเช้ากันเติมพลังเรียบร้อยเราก็ไปลุยกันต่อที่ frostmagical Eye of Siam ครับที่เที่ยวเปิดใหม่เลยที่นี่เป็นอาณาจักรน้ำแข็งพื้นที่กว่า สามหมื่น ตารางเมตรมีประติมากรรมน้ำแข็งแกะสลักที่ติดอันดับใหญ่ที่สุดในอาเซียนนะครับอุณหภูมิประมาณลบสิบห้าองศาเลยครับก่อนเข้าไปเราก็จะผ่านโซนเดอะหิมพานต์นะครับเป็นประติมากรรมทรายขาวที่บอกเล่าเรื่องราวของป่าหิมพานต์เป็นงานศิลปะของไทยที่สวยมากๆครับค่าเข้าชมเนี่ยคนละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับราคานี้ก็จะรวมการเช่าเสื้อหนาวและกิจกรรมด้านในเรียบร้อยแล้วก่อนเข้าก็ต้องมีการปรับอุณหภูมิกันหน่อยครับวอร์มร่างกายให้อุ่นๆเข้ามาด้านในนี่คือโอ้โหน้ำแข็งแกะสลักเพียบเลยครับสวยมากๆ
ไหลว่ะอุ้ยไหลเร็วด้วยอ่ะ
เห็นน้ำแข็งแกะสลักแล้วคือฝีมือคนไทยนี่ระดับโลกมากๆเลยนะครับด้านในเนี่ยจะมีกิจกรรมเพิ่มความหนาวเข้าไปอีกคือบาร์น้ำแข็งที่เสิร์ฟเครื่องดื่มจากแก้วน้ำแข็งครับ
ไป
โอ้โห ก็ถือเป็นแบบ unseen ในพัทยานะครับ เพราะว่าก็ไม่เคยเจอละแล้วก็ผมก็รู้สึกว่ายังไม่ค่อยมีใครเคยมาที่นี่สักเท่าไหร่นะครับนะ ด้านหลังนะทุกอย่างในนี้จะตกแต่งเป็นแบบหิมะนะครับ สีขาวโพลนสวยเลยอย่างเงี้ยแม้แต่พื้นข้างในก็ยังเป็นแบบสีขาวเลยเออตกแต่งให้ดูเหมือนแบบเป็นหิมะหล่นจริง แล้วก็ข้างในก็คือหนาวจริงๆนะครับ ตอนแรกนึกว่าแบบว่าเฮ้ยโฆษณาเปล่าลบสิบห้าพอไปจริงอาจจะแบบแค่ศูนย์องศาเปล่าสิบองศาเปล่าแต่เข้าไปโอ้โหหนาวมากไม่เกินห้าถึงสิบนาทีอะถ้าคนที่แบบขี้หนาวนะ ต้องออกมาข้างนอกแหละเออเอาไม่อยู่ แต่ถ้าออกมาข้างนอกเสร็จนะครับถ้าหายหนาวก็วนเข้าไปอีกรอบนึงได้นะเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรมีบัตรอยู่อะไรเงี้ยเออก็เข้าไปถ่ายรูปเก็บให้เก็บมุมให้ครบเลยนะครับถือว่าทำออกมาได้ดีเหมือนกันนะครับเป็นแบบ Unseen in Thailand นะครับมาพัทยาก็อย่าลืมมาแวะกันที่นี่นะครับแล้วก็ อ้าวของหล่นหมดแล้ว
เริ่มใหม่หมดเลย อุตส่าห์เรียงไว้ตั้งนานเรียบร้อย
เดี๋ยวต่อไปนะครับเราก็จะไปที่สวนสัตว์เขาเขียวนะครับ
ผู้ชายคนเดียวในทริปเนี่ยมันช่างเหนื่อยซะเหลือเกินนะครับผม
ยังไง ไอสัตว์กูทำเสร็จหมดแล้วเริ่มใหม่หมดอีกแล้ว
ไม่ใบเดียว
โอ้ย
ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนสัตว์เขาเขียวนะครับที่นี่ก็จะแบ่งเป็นสองโซนนะในการเที่ยวชมก็จะมีสีเขียวนะครับกับสีชมพูสีเขียวก็จะเป็นแบบนั่งรถรางไปกับเขาอย่างเงี้ยเออแล้วก็แวะตามจุดต่างๆส่วนสีชมพูก็จะเป็นแบบให้เราขับรถเข้าไปเองเลยถ้าเราจะเอาทั้งสองสีเลยก็คือเราก็เป็นเหมือนแบบรถกอล์ฟของเขาอย่างเงี้ยเออแล้วเรามาเจ็ดคนนี่ก็คือนั่งได้คันเดียวเลยครับ
วันนี้มินเป็นสารถี
มันปิดไม่ได้
นำเที่ยว
ที่นี่จะเป็นลักษณะเหมือนเรานั่งรถชมสัตว์ต่างๆนะครับมีสัตว์หลายชนิดมากๆและพื้นที่เยอะมากๆเรียกว่าเขาทั้งลูกเลยทีเดียวและสัตว์แต่ละตัวเนี่ยอ้วนท้วนสมบูรณ์แข็งแรงดีครับเขาเลี้ยงดูแลได้ดีมากๆเลยครับ
อุม้าลายเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีสีขาวแล้วมีลายดำหรือมีสีที่ดีดำและมีลายขาวขาวลายดำหรือดำลายขาว
ขาวลายดำ ดำลายขาว
ให้กูเฉลยไหม
อืม
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ขาวลายดำปะ
เดี๋ยวกูไป search ใน Google ให้
เดี๋ยวตีปากแตกเลยขาวลายดำ
ดูข้อมูลมาแล้วก็คือว่ายุคแรกๆของม้าลายเนี่ยมีสีดำครับแต่ว่าเริ่มวิวัฒนาการตัวเองให้มีสีขาวแทรกเข้ามาเพราะฉะนั้นม้าลายเลยเป็นสัตว์ที่มีสีดำและลายสีขาวนั่นเองครับ
ดูแรดหน่อยมิ้นพาไปดูแรดหน่อย พาไปดูแรดหน่อย
ตัวนู้น
อ๋อตัวนู้นชิงไปนู่น
ได้นั่งรถชมสัตว์แบบใกล้ๆเลยนะครับมีทั้งแบบน่ารักและก็แบบน่ากลัวนะครับอย่างหมาไฮยีน่านี่คือโหดูน่ากลัวมากๆครับถ้าไม่มีสวนสัตว์เราก็คงไม่มีวันได้เจอเขาครับ
เป็นไงดีไหมที่นี่แบตกูจะหมดแล้วกูต้องเลือกให้รีบรีวิว
ดีค่ะ
อืม
สัตว์เยอะมากเลย
หันไปทางอื่น นู่นเป็นไงดีไหม
ก็ดีอ่ะดูแบบ ธรรมชาติ
ธรรมชาตินะครับผมเออแล้วสัตว์ก็เยอะอากาศดีวันนี้มาไม่มีแดดด้วยถือว่าโชคดีมากๆ
ใครไปพัทยาก็อย่าลืมไปเยือนสวนสัตว์เปิดเขาเขียวกันนะครับ
พวกเราทุกคนมากล้องนิดนึงนะครับผมบ๊ายบาย
ขอบคุณผู้สนับสนุนของเราคลิปนี้วงในไลน์แมนและโอฟินผักผลไม้อบกรอบครับผม
Oh no.
นี่เหรอ
กูคิดว่าแม่งจะแบบออกมาแฮ่
เออเออเออปั๊บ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 หน่อย
มันมืดเอาหัวออกมาดิ
อันนี้ธีมซาฟารีเหรอคะอ๋อเป็นธีมแบบให้นมบุตร ค่ะ
หมอยหมาเนาะ
มือมันไม่รู้สึกแล้วอะครับ มาถ่ายรูปให้สองหนึ่งไปจ้า
เอ๊
เย้ กิน บอกให้เอาถุงมือมาก็ไม่เอามา หนูชอบไหมลูก
ชอบมากๆเลยค่ะ
ทำไมไม่ทำกับเราอย่างนี้ครับ
มาเร็วเร็วเร็ว
แล้ว พวกมึงนี่แม่งเป็นคนที่ ไว้ใจไม่ได้เลยจริงๆ
โอ้ยเหนื่อยแย่
ฉันขอได้ไหมสัก
ยังไงจู
เป็นเหี้ยอะไร
ฟังฉัน
ทะเลาะกับเมียเหรอ
ไม่ใช่
คือ
คือมาอัดร้องเพลงไง
แล้วมึงร้องให้ใครฟัง
คือฉันให้ เอฟ ซี
มึงไม่เรียกว่ากูมาฟังอะไรเหรอ โคตรเหี้ยเลย
กูไม่ ไม่เรียกพวกมึงหรอกเดี๋ยวกูไปเล่นที่ร้านมึงไหม
เรื่องไหน
ร้านอีจูซะหน่อย
เรื่องไหนเรื่องไหนกูอยากได้นักร้อง
แต่ฉันเองก็ไม่อาจ
แต่มึงเอาแต่เสียงไปได้ไหม่
แน ใจ
มึงไม่เอาหน้าไปได้ไหม
หน้าไปเล่นตลก
เรื่องของเราจะสิบอกที
มึงไม่มีเพลงอื่นเล่นหรอมึงเห็นเล่นแต่เพลงเนี้ย
ไอสัตว์กูเพิ่งเล่นในเพลงนี้กูยังไม่เคยเล่นเลย แม่คิดว่ากูหากินอยู่เพลงเดียว ดาวคริสตินมายุ
อืมมาเลยมาเลยมึงอย่าอิ้วร้องกูขอร้องปวดหัว
เฮ้ยยูมาร้องได้ยูมาร้องเก่งนะ
ร้องยังไง
เว้ยเว้ยมาร้องอยู่บ้านอ่ะ
กูชอบ
ร้องเสียงสูงสูงไม่รู้ทำไม
แต่มันสั้นไปนะกูร้องยาว
อ๋อยาวกว่านั้นอีกโอ้โห
กูร้องยาวไอ้เนี่ยสูงและยาว เหี้ย
กูอยากได้ยินมันโหยหวนเลยเนาะ
เยอะ
สัตว์สีส้มแล้วสีส้มแล้ว